สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบระบบ Keyless ที่เราติดตั้งไปให้รถลูกค้าใน Mercedes-Benz W205 C-Class นะครับ คันนี้ของเดิมจะไม่ได้เป็นระบบ Keyless นะครับ คันนี้ตอนนี้เราเปลี่ยนละ อันนี้คือมือจับประตูเดิมนะครับ สังเกตจะไม่มีตัว Touch Sensor ที่ตัวมือจับประตู นี่นะครับ พอเราแตะไปปุ๊บ ระบบจะทำการล็อกรถให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเอามือสอดเข้าไปในตัว Handle Bar ระบบจะทำการปลดล็อกให้โดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องหยิบกุญแจมากดล็อกกดปลดล็อกนะครับ สังเกตเราล็อกปุ๊บดูกระจกมองข้างนะครับ มันก็จะทำการล็อกประตูให้นะครับ คันนี้เนี่ยเปลี่ยนทุกบานเลยทั้ง 4 ประตูเลยนะครับ สังเกตดูมือจับประตูที่เปลี่ยนแล้วเนี่ยมันจะมีตัวเซนเซอร์ touch sensor อยู่ที่ประตูที่มือจับนะครับ เรามาลองทดสอบฝั่งด้านคนนั่งดูบ้าง สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ลองดูฝั่งด้านหลังบ้าง สอดมือปุ๊บ ปลดล็อกให้อัตโนมัติเห็นไหมครับ พอเราแตะปุ๊บเพื่อที่จะล็อกประตู ตัว Comfort Access ตัวนี้นะครับ ที่เราเปลี่ยนไปให้ลูกค้านะครับ ที่เราจะเปลี่ยนไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกเลยเนี่ยคือแน่นอนต้องเป็นมือจับประตูละที่เปลี่ยน เพราะว่าของเดิมเนี่ยนะครับ สังเกตดูอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกมันจะไม่มีตัว Touch Sensor มาให้ จะไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมือจับประตูมาให้ด้วย เพื่อที่จะการสอดเพื่อปลดล็อก แล้วก็ Touch Sensor แตะเพื่อล็อก แล้วก็มีกล่อง control กล่อง control เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนด้วยเพราะว่าของเดิมมันไม่มีตัวฟังก์ชันโมดูลในการสั่งล็อกสั่งปลดล็อกเป็นแบบ Keyless นะครับ แล้วก็ เราทำการ coding เพื่อให้รถกับตัวระบบที่ติดตั้งรู้จักกัน